วารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่อ้าวยื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขน ซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิด
เหมือนท่าตักหินนะฮะเนี่ย
บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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  ปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากที26
โอ้ยจบที
ขอเสียงปรบมือให้คลังสินค้าหน่อยครับ อย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไปครับผม จริงๆหลายๆท่ามาจากการทำงานของคลังทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่าขัดสแลบนะครับท่าขัดประตู นะครับท่ายกของขึ้นรถนะฮะ ประยุกต์มาจากการทำงานทั้งนั้นเลยนะครับเต้นดีขนาดนี้ขอเชิญไปรับรางวัลที่คุณจิ๋มครับผม เชิญเลยครับเชิญเลยครับ คุณจิ๋มบอกวันนี้แลกแบงค์20มาเพียบเลยฮะ คุณจิ๋มบอกลืมกระเป๋าตังค์ครับ โอ้โห หากันแทบไม่โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับเต้นแค่3 นาทีรับไป 1,000 บาทครับ
ผู้จัดการครับผู้จัดการ